สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำการทดลองน้ำเดินได้หรือสะพานน้ำนั่นเอง มาดูอุปกรณ์กันดีกว่ามีอะไรบ้าง มีสีผสมอาหาร สี่สี เราจะใช้สีแดง สี เขียว สีน้ำเงิน
อือหือ
แล้วก็สีเหลืองค่ะ เราจะใช้สี่สีวันนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ สีผสมอาหาร แล้วก็มีน้ำเปล่า แก้วเจ็ดใบ ไม้คนสาร แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ อุปกรณ์ที่เราหามาได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันดีกว่า เริ่มแรก ดูนะ เรียงแก้วเจ็ดใบ ทีนี้เราจะใส่ สีผสมอาหาร เริ่มต้นจากสีอ่ะสีแดงก่อน เอาสีแดงก่อนนะ เราจะหยดสีแดงลงไปก่อน
ประมาณเนี้ยเหรอ
อ่าใช่ค่ะ สองหลอดหยดอ่ะ
อือหือ
ใส่หัวท้าย แก้วใบแรกกับแก้วใบสุดท้าย
เกียร์
ทำอะไรคะ อ่ะ แล้วเราจะใส่น้ำเปล่า
นั่ง นั่งลงดู
ลงไปก่อน เป็นกำลังใจทำไมดื้อล่ะคะ ใส่น้ำ แก้วเว้นแก้วเลย อ่ะ ใส่น้ำเปล่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมีสีแดง สีเหลือง แดงแล้วก็ตามด้วยสีเหลือง นี่สีเหลือง สองหลอด สองหลอดหยด
อ๋อใส่แก้วเว้นแก้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่แก้วเว้นแก้ว แล้วก็เขียวแล้วกันนะ หนึ่ง เราก็ ใช้กระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ กระดาษทิชชู่มาทำยังไง ดูนะ ใส่นี่เลย ใส่เข้าไป เดี๋ยวจะดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษทิชชู่ แบบนี้ให้ได้แบบนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ สังเกตดูที่กระดาษทิชชู่นะคะ จะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า ดูนะ
เหมือนสีมันเริ่มขึ้นมาตามกระดาษทิชชู่
อ่า เพราะชื่อการทดลองนี้ทดลองอะไรนะคะ
สีข้ามกระดาษ
ไอ้สะพานน้ำ หรือว่าน้ำเดินได้นั่นเอง ใครบอกว่าน้ำเดินไม่ได้ นี่น้ำไม่มีขาแต่น้ำก็เดินได้นะ น้ำค่อยๆขึ้นมาตามกระดาษทิชชู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพัก เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแก้วทั้งหมดแล้วก็กระดาษทิชชู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ พอน้ำมันเริ่มลดแล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกนะคะ เติมไปทุกแก้วเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้กระดาษทิชชู่เริ่ม มารวมกันตรงแก้วตรงกลางแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นกับแก้ว โอเคไหมคะ โอเค บาย ว้าว เสร็จแล้วค่ะ วันนี้นี่ไง มาดูการทดลอง เมื่อกี้ สีแดง เขียว สีเหลือง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นสีแดง กระดาษทิชชู่ทำปฏิกิริยาอะไรกับน้ำ น้ำเดินได้ได้ยังไง รู้หรือยังเอ่ย แน่ ต้องรู้แล้วแน่ๆเลย กระดาษทิชชู่มีคุณสมบัติทำยังไงคะ เป็นยังไงเอ่ย
ก็
เอาไปทำอะไรกระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ส่วนมากก็เอาไว้พวกเช็ด ของเช็ดอะไรต่าง
อ่า เช็ดน้ำใช่ไหมคะ กระดาษทิชชู่สามารถซับน้ำได้ ดูดน้ำจากแก้วที่หนึ่งมาแก้วที่สอง มาเรื่อยๆเรื่อยๆ น้ำก็เลยเดินได้ ทีนี้มาดูดีกว่าว่า เมื่อสีผสมกันแล้วจะเกิดเป็นสีอะไร จะเปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรบ้าง แก้วนี้สีแดงกับสีเหลืองผสมกันรวมกันเป็นสี
ๆส้ม
สีส้มนั่นเอง ต่อไปสีเหลือง สีเขียวผสมรวมกันเป็นสี
เขียวอ่อน
อ่า สีเขียวอ่อน หลายๆคนอาจจะสังเกต นี่ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่า
ก็ด้วยความมันเป็นสีอ่อนด้วยแหละเนาะมันก็เลย
อ่า มันก็เลย มองไม่ค่อยชัด ใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไป สีเขียวกับสีแดง ผสมกันเป็นสีน้ำสีน้ำตาลนั่นเอง
ต้าน
เสร็จแล้วค่ะสำหรับการทดลอง เป็นการทดลองง่ายๆใช่ไหมคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ